สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ช่างวิทย์มีน่าจะเป็นของฝากนะครับจาก FC นะครับ นี่นะครับชื่อผู้ฝากนะครับ เป็นคุณเพียว ชุบเปลงนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับนะ เพราะว่าผมดูแล้วนี่มันก็ไม่มีตรงไหนที่จะบ่งบอกถึง ชื่อผู้ส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณพี่ฝากอะไรมาให้ครับ การแกะนี่ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาเพื่อนได้กล่องพัสดุประเภทนี้ ก็พยายามแกะระวังด้วยแล้วก็ดูน้ำหนักด้วยนะครับ พิจารณานะครับ ความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ <laughs> มันไม่แน่ใจนะครับเนี่ย เพราะว่าที่เข้าใจว่าเป็นของฝากจาก FC นี่ก็เนื่องว่า คุณพี่ท่านนี้นะครับเขียนมานะครับ ว่าเป็น FC นั่นแหละนะครับ พอดีผมก็ไม่ได้สั่งของอะไรเลยช่วงนี้นะครับ นี่ผมก็พยายามนะครับนะ แต่ว่ากล่องเนี่ยกล่องกับของข้างในนี่มันไม่แน่นอนเลยนะครับเพื่อน นะครับ มาดูว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ผมก็ลุ้นอยู่นะครับ แกะให้ดูก่อนเผื่อมันมีเหตุอะไรขึ้นมานี่ว่าจะได้รู้นะครับเนี่ยว่าช่างวิทย์มันแกะกล่องอะไรอยู่นะครับเนี่ย ครับคืออุปกรณ์กันกระแทก ทีนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ อ๋อ โอ้เป็นสายเชื่อมอะไรสักอย่างเนี่ยสายออกสายเชื่อม เพราะทำไมพี่ต้องส่งสายเชื่อมให้ผมเนี่ยนะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยทำไมต้องส่งสายเชื่อมให้ผมนะครับ หรือว่าเห็นผม ซ่อมในส่วนของไอ้เครื่องเชื่อมแล้วผมไม่มีสายอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อน <laughs> นี่ครับก็เลยได้ส่งสาย ออกสายเชื่อมให้ผมนะครับ น่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะเห็นวันนั้นผมไปอ่านเห็นในคอมเมนต์ของคุณพี่อยู่นะครับ ว่าจะส่งไอ้นี่มาให้นะครับ โอเคนะครับเป็นสาย ปากเชื่อม <laughs> ให้อันนี้มาด้วยนะครับ โอ้โหนะครับผมก็จริงๆแล้วผมเชื่อมไม่เป็นด้วยนะพี่นะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับผมคงอ่านผิดแน่ๆเลยนะครับFC เพียวนะครับเพียว ตัวนี้น่าจะเป็นชอช้างนะครับ ตัวนี้ก็คงจะเป็น สระอุนะครับ ชุบเปลง ไม่รู้สินะครับ <laughs> นะน่าจะออกเสียงแบบนี้ไหมนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ อยู่ที่กทมนะครับบางนานะครับขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับ ทีนี้ผมก็จะได้มีในส่วนของสายที่จะมาเชื่อมมาออก ให้กับ FC ได้ชมนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งมานะครับ <laughs> จริงๆผมเชื่อมไม่เป็นนะผมต้อง หัดเชื่อมก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ FC นะครับนะ ผมก็กลัวอ่านชื่อพี่ผิดอยู่นะครับ <laughs> นะครับขอบคุณมากนะครับ คุณพี่เป็น FC นะครับ ครับนี่นะฮะชื่อของคุณพี่นะครับ ผมอ่านไม่ค่อยแจ้งใจสักเท่าไหร่นะพี่นะ <laughs> สะกดชื่อพี่ผิดนะครับ แต่ว่าผมสังเกตได้ว่าดูฟอนต์ตัวนี้นะครับ ดูขอไข่ตัวนี้นะครับพี่ ดูฟอนต์รอเรือนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เป็น คนจาก กัมพูชานะครับใช่ไหมครับพี่โอเคนะครับยังไงก็ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ผมสังเกตจากฟอนต์นะพี่นะฟอนต์นะครับ ถ้าเขียนแบบนี้รอเรือแบบนี้ขอไข่แบบนี้นะครับ ผมเคยเรียนตอนเรียนอักขระสมัยนะครับ โอเคนะครับ ถูกผิดยังไงพี่ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะพี่นะ <laughs> น่าจะตัวนี้จะมาจากคำว่าเปลงนะครับตัวนี้ก็ใส่กระลันไว้ก็เปลอย่างนี้น่าจะเปลงนะตัวนี้นะ ใช่ไหมครับพี่ <laughs> โอเคครับพี่ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ พิมพ์ชัดๆให้ผมดูด้วยนะครับผมอ่านชื่อพี่ผิดแล้วล่ะนะครับ โอเคนะครับผมได้รับแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับผมมาดู PM เครื่องนี้นะครับเป็นอาการง่ายๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะ พอได้คุยกันนะเพื่อน อาการหนักๆทำยาก เหนื่อยนะครับ <laughs> เนี่ยมาดูอาการเนี่ย เราจะเปลี่ยนแจ็ค USB นะครับนะมันจริงๆนะไอ้เครื่องนี้ทำไมมันหนักนะเนี่ยเครื่องเนี่ยนะหนักมันหนักนะนี่นะเป็นกิโล2กิโลเลยนะเนี่ยไอ้ PM เนี่ยหนักเพราะอะไรนะโครงสร้างเขาคงหนักนะครับ การเสียก็คงจะไม่มีอะไรมากมายเราก็แค่ในส่วนของไอ้เจ้าแจ็คนี่แหละนะครับแต่จะมาดูว่าข้างในมีอะไรกันนะครับเพื่อนนะเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาใช้เทคโนโลยีต่างดาวหรือแบบไหนกันนะเพื่อนนะ รีวิวปกติเขารีวิวของใหม่นะครับแต่ผมรีวิวของนานแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นงานซ่อมของผมนะครับนะมันพังก่อนถึงได้ดูเลยครับเพื่อนมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ โอ้ หนักนะนี่หนักมากเลยนี่ เรา2 กิโลนี่เนี่ย เดาเอานะฮะ โอ้โห นี่เขาแกะแบบไหนเนี่ย แกะอย่างนี้เหรอเนาะ โอ้โห มันน่าจะหนักเพราะโครงสร้างนะเพื่อนนะครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่หนักนะ มันแจ็คไอเนี่ย USB เนี่ยมันแตกเนี่ยมันแตกเห็นไหม นี่แหละแค่นี้แหละสิ่งที่จะทำนะครับ เอามาดูการวางอุปกรณ์อะไรต่างๆโอ้เป็นระดับสุดยอดเลยนี่นะครับเขาบอกว่าถ้าจะเป็นในส่วนของ preamp นะเพื่อน ที่จะให้เสียงดีไม่ดียังไงก็บอกว่าต้องใส่ตัว C แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตัว C แบบนี้ตัว R แบบนี้นะเพื่อน เพราะอะไรครับมันมีเห็ดขมนะเพื่อน มีเห็ดขม คือ ในส่วนของไอ้เจ้าวงจรเนี่ยเรียกว่าแบบมานะเขาว่ามานะเนี่ยผมก็ว่าตามเขาอะนะครับออกแบบวงจรเนี่ยวงจรไม่ค่อยแตกต่างหรอก คือวงจรที่ออกแบบมาเนี่ยดีแล้ว ดีมากเลยวงจรเนี่ยดีมากๆล่ะนะครับ ใครเอาไปทำก็วงจรเดียวกันนี่เราไปทำนะแต่ทีนี้ การออกแบบวงจรนะคือวงจรที่สุดยอดในอุดมคติแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะเพี้ยนที่ค่าอุปกรณ์ นะครับ มันจะเพี้ยนที่ค่าพวกอุปกรณ์เลยต่างๆนะครับ และทีนี้ทำยังไงล่ะถึงจะไม่เกิดความผิดพลาดทางด้านค่าอุปกรณ์ ฮะ เป็นอย่าง เอามาเอาและบ่นี่ ยังพูดไม่ถึงไหนเลยเนี่ยของมารับแล้วนะครับเนี่ย ไม่ถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำต่อกันนะเพื่อนนะไม่ไหวแล้ว ดูต่อนะเพื่อนนะมาดูต่อนะครับนะ แจ็คมันหลุดนะครับเพื่อนนะ มีขาขาดด้วยนะเพื่อนนะมีขาขาดแล้วก็ต่อด้วยนะครับนะตัวนี้นะมันต้องสุดยอดแน่นะครับเพื่อน นะครับนี่เจ้าของมารอแล้วนี่นะโอ้ นี่ผมกำลังขี้แข้วเกี่ยวกับการไออุปกรณ์นะครับก็ยังขี้แข้วยังไม่จบเลยนะเพื่อนนะ พอดีเจ้าของมารับแล้วนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอเอาอยู่นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมต้องทำให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่าในกรณีที่ผมจะจอดแจ็คนะครับนะ จอด <laughs> จอดแจ็คตัวนี้ ทำงานที่มัน ซ่อมทีวีก็ซ่อมแล้วเครื่องเสียงก็ซ่อมแล้วอะไรก็ซ่อมแล้วนี่เราก็มา มีงานเล็กงานน้อยมาเราก็จอดได้นะครับจอดแจ็คได้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหซ่อมแต่ทีวีนี่ครับงานจอดแจ็คแล้วไม่เอานี่ไม่ได้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับถึงมันจะหักเราก็ต่อเอาได้เหมือนเก่านะเพื่อนนะตรงนี้นะดึงมันออกมาหน่อยก็ได้เนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยตรงนี้สงสัยเสียบแรงมากนะครับเพื่อน มันเสียบแรงมากแล้วล่ะนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังติดตามช่างวิทย์จอดแจ็คนะครับเพื่อน ผมก็คิดว่าผมจะเคลือบตรงนี้ก่อนด้วยตะกั่วก่อนนะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับผมเคลือบแบบนี้นะเพื่อนนะ นะครับ อันน่ะเห็นไหมครับโอ้ง่ายมากเลยนะครับมันเหมือนกับเรามีความชำนาญมากเลยนะครับนะเพื่อนเห็นไหมครับ โอ้โหทำเหมือนคนชำนาญเลยเว้ย แต่มันจะตรงหรือเปล่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ จริงๆเราก็ต้องเล็งดีๆก่อนนะครับเพื่อนนี่เลยนะครับนะ สำหรับเจ้าของเครื่องรอก่อนนะครับนะยืนเทเล่อยู่นั่นแหละนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนนะ บ่ถ่ายเจ้าก็เมื่อก่อนก็ได้ แล้วมันขูออกเบิดละดิ โอ้ยนี่ครับ ขูออกหมดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเอานี้เอามาเล็งก่อนนะครับ
แม่โดดซับมาสั
มันตรงบ่จะว่านี่ฮะ ตรงบ่นี่
บัว
โอ้ย
แต่มันบัวตรงเนาะโอ้ยสิออกจังได
มันบ่ตรง โอ้ยเล็งไงมันตรงเนี่ยก็บ่ได้นะได้ครับ นี่นะครับนะไม่ตรงก็จอดเลยนะเพื่อนนะ ผมก็กะว่าผมจะซ่อมสัก3 ชั่วโมงนะครับนี่มาวางไว้2 นาทีแล้วมารับแล้ว มันก็ไม่ทันเลยนะครับเนี่ย จริงๆแล้วผมต้อง โอ้ยเห็นยากดิ
เปิด
ได้ครับเห็นไหมครับ มันสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยมันเป็นฝีมือของผมเลยนะครับเนี่ย รับประกันในการเสียบ20 ครั้งนะครับนะ ถ้าเกิน20 ครั้งเนี่ยนี่ไปแล้ว3 ครั้งนะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ ไปหน่อยมันก็บเล่นนะ กุ้ยว่าสัน เล่นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะดังหรือไม่ดังนะครับแล้วแต่นะครับนะ โอ้ยมาเอาไว้โพดมันก็บ่ได้ร้องเลยนะครับนะ <laughs> พอแล้วนะครับพอแล้ว พี่ตากันมาอันนี้ครับเล่าให้ฟังนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ปัดฝุ่นหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ปัดฝุ่นนะครับเพื่อนนะ แล้วก็อย่าลืม QC การกดด้วยนะครับนะเพื่อนนะ โอเคครับ หมดแนวเล่าแล้วนะแค่นี้เด้อหมดแนวเล่าแล้วนะเห็นไหมอ่านแล้วนะครับดังไม่ดังไม่รู้ว่าเจ้าของมันรีบมากนะฮะรีบมากเลยนะครับนะ มาท่านในขี่แขวหันใส่อยู่เดี๋ยวโอกาสหน้าขี่แขวใหม่นะครับเพื่อนนะโอกาสนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ช่างวิทย์ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ทำมาหากินต่อไปในสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองนะครับ ยกตัวอย่างแรงบันดาลใจจากชายคนนี้ซึ่งร่างกายเขาอาจจะไม่ครบนะครับแต่ก็มีแรงใจที่จะสู้ต่อไป นะครับเขาชื่นชอบในการทำอาหารนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนเขาสู้ชีวิต สู้นะครับ สู้เท่านั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆจะประสบผลสำเร็จนะครับ ทำอะไรก็ตามเราต้องมุ่งมั่น ทำให้ดีที่สุดทำให้ถึงที่สุดนะครับ ถึงเราจะไม่มีความพร้อมก็ตามนะครับยังไงช่างวิทย์เลิงทาขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ สู้ต่อไป ทำมาหากินกันต่อไป ช่างวิทย์เลิงทาหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอ จะช่วยสร้างเสริมกำลังใจให้เพื่อนๆได้ทำมาหากินในรูปแบบของงาน สู้ต่อไป นะครับ เราต้องสู้ต่อไป จำไว้นะครับเพื่อน สู้ต่อไป เจอกันคลิปหน้า ช่างวิทย์เลิงทาต้องจากไปสวัสดีครับ